คลิป เปิดคลิป
โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ
พ่อใหญ่
ตอนนี้กำลังอยู่ภูหินกองครับ ช่วงเช้า ชมบรรยากาศยามเช้า
ภูเรือ
เออ ภูเรือ ชมภูหมอก
บ่มีหมอกครับ บ่มีหมอก
นี่ก็บ่นะ นี่ก็บ่หลาย
เบิ่งรถกำลังขึ้นครับ รถขึ้นภูมาครับ
ภูมาพู้นนะ
รถแล่นขึ้น สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เดินทางกับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง อยู่ภูหินกองครับ อำเภอภูเรือครับ ตำบลหนองงิ้ว ตำบลหนองงิ้วครับพี่น้อง
ไอพีสัมผัสแล้วผม สัมภาษณ์เลย
สัมภาษณ์ใคร
สัมภาษณ์ไอพียืนโอเค
ตุ้ม
ไอพีเนี่ยสัมภาษณ์เลย โอ้ย คักแล้วนะ เอาของคุณแม่เนี่ย
แม่นบ่
โอ้ย เดินช่วงเขาไปเบิ่งทุกคน
เป็นไดพ่อใหญ่ไห มื้อนี้ขึ้นภูเรือ
หนาว หนาว เบิ่งแน่นี่ หนาวแฮง บ่หนาวปานใด หมอกบ่ออกมื้อนี้ แดดสงสัยสิแดดแฮงมื้อนี้ บ่มีน้ำหมอก บ่มีอายหมอกจักเม็ดเลย บ่มีหมอกมื้อนี้ บ่มีหมอกนะ มีแต่ต้นยางเขาได้หั่น
นี่หนทางเลยบ่
บ่แม่น บ่มีทาง ข้อยเข้าไปเบิ่งกูเกิลแล้วมันเป็นสวนคนแถวนี้
นี่เด้อครับพี่น้อง ภูหินกองครับ
เออ เป็นวัดหนึ่งอยู่หลังตีน
ภูหินกองครับพี่น้อง
บ้านกกอก นี่แหละกกอกแค่นี้แหละ
เบิ่งครับภาพบรรยากาศงามๆครับพี่น้อง อยู่เทิงหลังภูเด้อครับพี่น้อง ขึ้นเอารถขึ้นภู ขึ้นกลางเว็นขึ้นบ่ได้ครับ เป็นตาย้านครับ ต้องขึ้นกลางคืนครับ มันจะบ่เห็น บ่เห็นอิหยังครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเฮาก็มาจอดพักรถ แล้วก็มาชมพุ้นครับ ห้อมตะเว็นสิขึ้นบ้านเฮาพุ้นละ ตะเว็นขึ้นกับบ้านเฮาพุ้นละครับ ทางชานุมานพุ้นละ อำนาจเจริญมุกดาหารพุ้นละ พ่อใหญ่ท่าก็ยังหนาวอยู่เดี๋ยวนี้ ยังหนาว ยังหนาว พุ้นคณะหัวหน้าทีมงานก็ยังหนาวอยู่ เจ้าของ ปตท. เด้นี่ เจ้าของ ปตท. เมื่อยกรีดยางก็มาหาชมบรรยากาศน้ำหมอก แม่นบ่ พู้นพ่อคมนั่น โอ้ย มากระดอกกระเดี้ยให้มันหนาวแท้ หันหน้ามาแน่ โอ้ย หนาวขนาดพ่อใหญ่ถอนเอ้ย พู้น
หนาวได้ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า
นี่ก็คือเบิ่งทางครับ จะให้เบิ่งทางครับ ทางขึ้นมันบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะ ได้ขึ้นภูล้วนๆ ครับ มึงสิครับเนาะ ทางขึ้นภูมาเด้อนี่ครับ ขึ้นภูมาชันแบบหัวรถจนเงื้องพู้นละครับนี่ พู้นรถกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง รถกำลังลังขึ้นภูมาครับพี่น้อง รถเพิ่นขึ้นภูมาครับพี่น้อง ขึ้นภูหินกอง ขึ้นภู ภูร้อยศพเด้อครับพี่น้อง ถนนร้อยศพอยู่ทางล่างนะครับ บืนขึ้นมา ตอนนี้ก็สิส่งขึ้นภูอีกครับนี่ ขึ้นมาแล้วก็ต้องพักรถ พักรถแล้วก็ส่งครับพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเขาครับพี่น้องเอ้ย งามขนาดพุ้น พ่อใหญ่ทอดมาบ่ได้แล้วแนวนี้ สายหมอกขาวอกลวกจักหน่อย เอา คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขึ้นมาพักรถครับพี่น้อง พุ้นรถก็มากับของเต็มรถ บัดสิเมือกับของเต็มรถอีกคือเก่า จักอีสังอียาพุ้นครับ ของผากหลายขนาด เป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง
ไปมั่ง ไปมั่ง